สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่ได้พ้อกันโดนแล้วครับมื้อนี้มีเมนูลาบไก่ครับ ไก่นี่เฮาสิเฮ็ดแบบ นั่นนะครับ ผมสิมีหนังครับหนังทอดแล้วแล้วก็ไก่ก็ เอาแบบคือกันเลยครับ ทอดแต่ว่าต้องใส่น้ำมันน้อยครับแบบคั่วๆครับ
อยู่ไหนอะเด็กชายฮะแล้วเราไปนี่อ่ะลูก เราขอแวบเด้อ
นี่ครับคั่ว หม่องแซ่บก็ออกจากหม้องนี้แล้วครับ เนี่ยเฮารวนแล้วเรียบร้อยพี่น้อง รวนหรือว่าทอดนั่นแหละปกติต้องใส่เครื่องในใส่หยังนำครับ <laughs> อันนี้มันบ่มีเฮาก็บ่ต้องใส่ครับปรุงเครื่องปรุงใส่หยังแนวติมันคือลาบทั่วไปครับพี่น้อง อันอยากให้ นั่นซื่อๆเพิ่นว่าหายไปไสหายหน้าหายตาไปไสว่าซั่นผงนัวครับ ผงนัวใส่อันเดียวก็พอว่ามันเป็นพลัส <laughs> บอกยี่ห้อไปก็ได้ครับ อายิโนโมโตะพลัส พริกผงครับพริกป่น ปาดเบิดไอแหลดตัวนี้ เคาะ น้ำปลาครับ บ่บอกว่าเป็นหอยนางรม ปาดน้ำปลาคือเบิดพอดี บ่เป็นหยังครับมีขวดใหม่ น้ำปลายี่ห้อนี่บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นครับมันแซ่บไปดีครับ แพงกว่าหมู่ แล้วก็แซ่บกว่าหมู่ ผมสิเหยาะนี่จักหน่อยครับพี่น้อง น้ำกระเทียมดองน้อยหนึ่งครับ เพื่อความกลมกล่อม วันนี้ก็ อาหารอีสานบ้านเฮาลาบนี่ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับ แต่ภาคเหนือเพิ่นบ่ใส่ เพิ่นสิใส่เป็นผมมักภาคเหนือคือมักแขว่นครับ บักแขว่นบักแขว่นตั้งแต่ก็ซื้อมาเฮ็ดด้วยกันครับ ว่าไงจูเนียร์ครับมีผู้มาให้กำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวนะให้เบิ่งเด้อ โอ้ย นี่มีผู้มาให้กำลังใจ จูเนียร์ใครที่หล่อที่สุดในโลก บอกไปสิพี่ชาติพี่ชาติ เฮ้ยเจอผม ครับมาต่อครับโอ้ย บ่มีเครื่องมืออุปกรณ์คือเพิ่นครับ บักนาวครับ ยังต้องปาดด้วย อันปาดบักนาวปาด3อันครับ มันสิได้เหลือใจไว้ เอาในมันออกปึ๊บ ปึ๊บ โอ้กินหอมบักนาวกินหอมข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยอยากส่งทางบ้านเด้ คนตุเลียตุเลีย ใส่ หอมครับหอมผักซี่ ผมลองเลียนแบบลาบปลาไว้หน่อยผมบอกมันใส่ข่าหันน้ำนะครับอุ้ย ใส่เบิดเลยหอมผักซี่ สะระหนงสะระแหน่ สะระแหน่กับปลูกเองใส่กระถางนี่แหละครับ ผักแพรวมีกระเด็ดใส่มันโดด อันนี้อะไรที่เป็นสมุนไพรก็ใส่มันโดดพี่น้องเอ้ย โอ้ ขนาดผู้เฮ็ดยังน้ำไหลไหลพี่ บ่มีผู้ใดไทยให้ โอ้เดี๋ยว ทำพิธีสิ่งมาได้เป็นเด้อ แซ่บแน่ไหน น้ำปลาเยอะหน่อย โอ้ได้ อีกสองจวก เดี๋ยวทำพิธีตักใส่จานได้ไปเลย ความแสบมันสิไปซ้ายไปหน่อยเอ้ยมันก็มาโฮมนี่แหละครับ อย่างยังก็เฮ็ดกินเองครับ เดี๋ยวเจ้าสิดัดแปลงเมนูหรอกครับ เสียงขวดไหม ยังมีต้มอยู่ด้วยครับบ่ต้มคือ ต้มไก่ในหม้อ ต้มไก่อยากให้แซ่บต้องใส่ซ่าด้วยครับกันซ่าแต่ว่า หายากครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมจะ อันนี้มีตาการแต่งหน้าด้วยครับ ใส่ผักชีลงไป ใส่สะระแหน่งสะแหน่หน่อยหนึ่งปึ๊บปึ๊บ กระเทียมปึ๊บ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  บักพริกขี้หนูโอ้ยนะปึ๊บครับเดี๋ยวสิเบิ่งหน้าตาเด้อบัดเด้อ กล่องครับโอ้ยน้อง นี่เดี๋ยวให้เบิ่งนี่ครับ โอ้โหพี่น้องโอ้โห นี่ครับข้าวเหนียวก็กำลังสิอุ่นครับ ต้มไก่ใส่น้ำตาหนึ่งอุ่นครับใส่ใบมะขามอ่อนนั่น นี่ครับ หม่องคั่วครับ นี่หม่องล้างจาน ครับผม เดี๋ยวผมติดภาพ ให้ไปให้ ซิมทางนอกด้วยครับ อยากสิตาไปซิม บักจูเนียร์ไปไหนปะจูเนียร์เข้าบ้านลูก เข้าบ้านไปมา เนี่ย มาเข้าบ้านไปมา มา นี่ครับ อยู่กันจังซี่พี่น้องเอ้ยเป็นร้านตัดผมครับ ครับต้องปิดก่อนครับเพราะว่าเพลงเพิ่นมีลิขสิทธิ์มันออกอากาศบ่ได้ อยู่เนี่ยมา ครับผม นี่ครับร้านตัดผมเปิดบริการซุมื้อเด้อครับเด้อโอ้ยช่วงนี้นอนดึกหลายโอ้รู้สึกว่า สิเบิ่งเจ้าของเมีย โอ้ยเฮ็ดหลุด <laughs> โอ้ย เฮ็ดหลุดมือฮะ สิมาซิมันพี่น้องเบิ่งซะดีเลยนะ ว่ามันแซ่บส่ำใดครับ หน้าตา เบิ่งไหม <laughs> โอ้ยน้อง นี่ครับลาบไก่ ผักนี่มีหลายอย่างนะครับนี่ นี่แข้งขมครับ มีหลายอย่างมีฮอดอัน นี่ครับ ที่ลวกแนวลวกแต่เฮากินสดก็ได้ครับกวางตุ้งแตงโอ้สารพัดครับผักนอกโอ้สารพัดสารพัดพุ่นน่ะ นี่คันบ่เผ็ดมีบักพริกลาวเฮาพร้อมครับบ่อึดบ่อยากครับ ครับโอเคเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะซิมให้เบิ่ง เจ้าใช่ไหม ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม ตำนานอาหารแซ่บขอบคุณที่ติดตามครับผม